อ่ะ โอเคนะครับ สุดท้ายเรามาดูฟังก์ชันชนิดที่ 4 นะครับ ฟังก์ชันค่าสัมบูรณ์นะครับ ฟังก์ชันค่าสัมบูรณ์คืออะไรนะครับ ฟังก์ชันค่าสัมบูรณ์เขาบอกว่าเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในรูปนี้ครับ อยู่ในรูป y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ x ลบ a บวก c นะครับ เมื่อ a และ c นั้นเป็นจำนวนจริงใดๆ เดี๋ยวเรามาดูการเขียนกราฟของฟังก์ชันค่าสัมบูรณ์นะครับ แล้วก็เข้าให้เราหาโดเมนแล้วก็ range ด้วย อันแรก y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x นะครับ อันนี้มันสำคัญมาก มันจะเป็นกราฟต้นแบบของเรา y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x อันดับแรกเราเขียนแกนพิกัดรอก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บ อันนี้แกน x อันนี้แกน y ใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ลองสร้างตารางแทนค่ามาดูก่อนนะครับ เอาแบบเบสิกก่อนเลย x y จาก y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x ถ้า x คูณเป็น0x คูณเป็น0 y ก็จะเป็น0ใช่ไหมครับ ถ้า x คูณเป็น 1 ค่าสัมบูรณ์ของ 1 y ก็จะเป็น 1 ถ้า x คูณเป็นลบ1บ้างอะค่าสัมบูรณ์ของลบ1ก็ได้เป็น1ใช่ไหมครับ แสดงว่าเราได้ 3 จุด 3 คู่อันดับแล้วก็คือ 0 0 คือตรงกลางใช่ไหมครับ 1 1 ก็คือตรงนี้ x เป็น 1 y เป็น 1 นะครับ ตรงนี้ และสุดท้าย x เป็นลบ1 y ก็เป็นลบ1ใช่ไหมครับ แสดงว่ากราฟของเราจะต้องมีหน้าตาประมาณนี้นะครับปึ๊บ ไม่ตรงนะครับ ใช่ไหมครับ เป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ ตรงๆขึ้นไปแบบนี้ปึ๊บปึ๊บนะครับ อันนี้คือกราฟของ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x ซึ่งอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นกราฟต้นแบบนะครับ ก็คือมันสามารถเอาไปใช้ช่วยในการเขียนกราฟในฟังก์ชันอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับค่าสัมบูรณ์ได้นะเป็นกราฟต้นแบบของเรา เราต้องจำให้ได้นะครับ ก็คือ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x นะครับ มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือค่า y เป็นบวกเนาะแต่ว่า y ขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ x ของเรานั้นเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ มีกราฟหน้าตาแบบนี้ข้อ 2 ครับ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x บวก2บ้างอันนี้ครูลืมข้อแรกเขาเราหาโดเมนด้วยใช่ไหมครับ อันนี้โดเมนเห็นว่า x ของเรานั้นเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ ก็คือกราฟเห็นไหมครับ กราฟคุมทุกแกน x เลยทุกจุดบนแกน x แสดงว่าโดเมนก็คือเป็นอะไรก็ได้คือเป็นจำนวนจริงใดๆใช่ไหมครับ แต่ range ล่ะครับ range เห็นว่ากราฟของเรานั้นคุมแกน y เฉพาะที่เป็นบวกใช่ไหมครับแล้วก็เอา0ด้วยใช่ไหมครับ แสดงว่า range ของเรานั้นก็คือตั้งแต่ปิด0จนถึงเปิด infinity นั่นเองก็คือ ตรงกับค่าสัมบูรณ์ของเราใช่ไหมครับ y ตรงนี้เป็นบวกก็ได้แล้วก็เป็น0ได้ใช่ไหมครับแต่ค่าสัมบูรณ์ไม่มีวันเป็นลบใช่ไหมครับแต่ x ของเรานี้ ใช่ไหมครับตรงนี้เป็นอะไรก็ได้ นะครับ แต่ y ของเราไหมครับมันเท่ากับค่าสัมบูรณ์มันต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ0เสมอนะครับนั่นก็คือโดเมนคือปิด0จนถึงเปิด infinity นั่นเองนะครับ ปึ๊บ ต่อไปดูข้อที่2ครับ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x บวก2บ้าง อันนี้ เหมือนเดิมครับซึ่งแต่นี้เราใช้ ตัวช่วยของเรานะครับนั่นคือกราฟต้นแบบ เนื่องจากเรารู้ว่าไหมครับ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับสีเขียวตัวนี้ มีหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x เนาะจากข้อที่1นะครับ อันนี้ครูใช้เป็นเส้นประนะครับเพราะว่ามันเป็นต้นแบบปึ๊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 บ แต่อันนี้มันมีครับมันมีการบวก2ขึ้นมาก็คือค่า y มัน เพิ่มขึ้นไป2หน่วยใช่ไหมครับแสดงว่าจากที่ตรงนี้ครับ จากที่อยู่0 0บวกขึ้นไป2หน่วยมันจะไปอยู่ที่0 2แทนใช่ไหมครับก็คือ บวกไป2หน่วยแสดงว่ากราฟของเราจะมีหน้าตาแบบนี้ครับเป็นสีเขียวเข้มเป็นสีเขียวตัวนี้ นะครับ มันจะเลยนิดนึงนะ เรียบร้อยอันนี้ก็คือกราฟของ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x บวก2นะครับก็คือ จากต้นแบบของเรา y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x เพิ่มขึ้นไป2หน่วยนะครับค่า y เพิ่มขึ้น2หน่วย โอเคนะครับ ต่อไปอันที่3บ้างอันนี้ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ2บ้าง เหมือนเดิมครับ เนื่องจากเรารู้ว่า y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x นะครับ ก็คือตัวนี้เนาะครูใช้เป็นสีม่วงนะครับปึ๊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 บ ปึ๊บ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 เอาแบบคร่าวๆนะ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x แต่นี้มันลบ2ครับ y ลบ2แสดงว่าจากที่อยู่ตรงนี้0 0มันจะมีค่าลดลง2หน่วยก็จะมาอยู่ที่0ลบ2แทนนะครับ ก็คือกราฟจะมีหน้าตาแบบนี้ครับปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บได้เป็นกราฟสีเขียวนะครับ นั่นก็คือกราฟ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ2นั่นเอง ก็คือ ลบไป2หน่วยนะครับมีค่าลดลง2หน่วยนั่นเองเพราะว่ามันลบ2โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่4บ้างข้อที่4 y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x บวก1บ้างอันนี้ มีบวก1อยู่ในเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์นะครับอันนี้ บวก1แบบนี้นะครับ ให้เรามองแบบนี้ครับ เดี๋ยวครูเขียนแกนไว้รอก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ แกน x แกน y บวก1แบบนี้นะครับ ตรงนี้จุดยอดของมัน จุดตรงนี้ครับ จุดตรงนี้ของมัน ตรงนี้มันจะย้ายที่ครับ มันจะไม่อยู่ที่ 0 0 แล้ว ค่าสัมบูรณ์ของ x บวก1แบบนี้นะครับ มันจะเลื่อนครับ บวกแบบนี้นะครับ ให้เราถ้าเจอบวก1แบบนี้นะครับ ให้เราจำว่ามันจะเลื่อนไปทางซ้ายนะครับ 1 หน่วยนะครับ ก็คือจาก 0 0 เลื่อนไปทางซ้าย 1 หน่วยนะครับ บวกนะ ถ้าเป็นบวกมันจะเลื่อนไปทางซ้าย 1 หน่วย แสดงว่าจากที่มันอยู่ 0 0 ตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้กราฟต้นแบบนะ ปึ๊บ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  y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x ถ้ามันบวก1ตรงนี้มันจะเลื่อนไปทางซ้าย 1 หน่วยนะครับ แสดงว่าจากที่อยู่ 0 0 เลื่อนไปทางซ้ายมันจะมาอยู่ที่ 0 ลบ 1 แทนนะครับ ถ้าเป็นบวกนะ เลื่อนไปทางซ้าย 1 หน่วยนะครับ จุดยอดมาอยู่ที่ 0 ลบ 1 แทน ก็คือหน้าตาประมาณนี้ครับ ปึ๊บ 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 นะครับ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x บวก 1 โอเคนะ ถ้ามันบวกแบบนี้นะครับ ให้เราจำว่ามันจะเลื่อนไปทางซ้าย 1 หน่วยนะครับ จากต้นแบบของเรา โอเคนะครับ แต่ถ้านี่ครับ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ2 x ลบ2บ้าง อันนี้มันจะถ้าเป็นลบ2นะครับ ถ้าเป็นลบปุ๊บ มันจะเลื่อนไปทางขวานะครับ ตามแกน x 2 หน่วย นั่นก็คือจากกราฟต้นแบบของเรานะครับ y x จากที่อยู่ 0 0 ตรงนี้เนาะ นี่ต้นแบบนะครับ ปึ๊บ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  y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x จากที่อยู่ 0 0 นะครับ มันจะเลื่อนไปทางขวา 2 หน่วย ไปทางขวา 2 หน่วยนะครับ ถ้ามันลบ2 มันจะเลื่อนไปทางขวา 2 หน่วย มันจะมาอยู่ที่ 0 2 แทนนะครับ กราฟที่จะมีหน้าตาแบบนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ กราฟของ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ2แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นลบ2มันจะเลื่อนไปทางขวา 2 หน่วย แต่ถ้าเป็นบวกมันจะเลื่อนไปทางซ้ายนะครับ กี่หน่วยก็ตามขึ้นอยู่กับเลขเนาะ อันนี้เป็นลบ2แสดงว่าเลื่อนไปทางขวา 2 หน่วย ดูข้อ 6 บ้าง 6 ตัวนี้ โอ้ เลื่อนหลายอย่างเลย อันนี้มีทั้งค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ2แล้วก็บวก 1 อีก อันนี้เหมือนเดิมครับ เราเริ่มจากกราฟต้นแบบของเราก่อน นึกอะไรไม่ออกเขียนกราฟต้นแบบไว้รอก่อนนะครับ Y x กราฟต้นแบบก็คือ y ตรงนี้เนาะปึ๊บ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  y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x ใช่ไหมครับ อันนี้เราทำในนี่ก่อนเลื่อนตามแกน x ก่อน อันนี้มันเป็นลบ2ลบ2หมายความว่ามันจะต้องเลื่อนไปทางขวา2หน่วยใช่ไหมครับ อันดับแรกเราเลื่อนไปทางขวา2หน่วย แต่มันมีบวก1มาอีก มีบวก1มาอีก ขั้นตอนที่2นะครับ เราค่อยเลื่อนขึ้นไปอีก1หน่วย เลื่อนขึ้นอีก1หน่วยนะครับ แสดงว่าตรงนี้ต้นแบบของเราจากที่อยู่0 0 มันก็จะมาอยู่ที่0 2 ตรงนี้ใช่ไหมครับปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ยังใช้เป็นเส้นปะอยู่ สีม่วงตรงนี้ก็คือกราฟ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ2ใช่ไหมครับ แต่นี้มันบวก1มันเลื่อนขึ้นไปอีก1หน่วยอีก อันแรกเนาะ ขั้นตอนแรก เลื่อนไปทางขวา2หน่วย แต่นี่มีบวก1สีฟ้า แสดงว่าเราก็ต้องเลื่อนขึ้นไปอีก1หน่วย แสดงว่าจากที่อยู่0 2มันก็มาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ค่า y เพิ่มขึ้นจาก เอ้ย อันนี้ครูเขียนผิด 2 0นะครับ อันนี้ครูขอโทษ x เป็น2 y เป็น0อันนี้เหมือนกัน อันนี้แก้เป็น2 0นะ x เป็น2 y เป็น0นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจาก2 0เลื่อนขึ้นไป1หน่วยก็จะอยู่ที่2 1ใช่ไหมครับ สเต็ปที่2ก็คือเลื่อนขึ้น1หน่วยใช่ไหมครับ แสดงว่ากราฟที่ได้สุดท้ายก็คือกราฟสีน้ำเงินตัวนี้ครับปึ๊บปึ๊บนะครับ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ2แล้วก็บวก1แบบนี้นะทำ2สเต็ปก็คือทำในค่าสัมบูรณ์ก่อน ก็คือเลื่อนตามแกน x ไปทางขวา2หน่วยนะครับ ถ้าเป็นลบ2เลื่อนไปทางขวา2หน่วย แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ ถ้าเป็นบวกค่า y เพิ่มขึ้นเนาะ เพิ่มขึ้นอีก1หน่วย คือเลื่อนขึ้นไป1หน่วย กราฟที่ได้จะเป็นสีน้ำเงินตัวนี้ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของลบ x ลบ2บวก1นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับให้เราลองไป ข้อ 7 ข้อ 8 ให้เราลองไป ทำนะครับทำดูเองนะครับ ไม่ยากนะครับลองทำดู นะครับซึ่งครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็จะจบบทเรื่องของ ฟังก์ชันนะครับก็ขอให้พวกเราโชคดีในการสอบทุกคน โชคดีครับสวัสดีครับ